สวัสดีค่ะ พบกับนุ้ยนะคะเช้านี้เดี๋ยวเรามาคุยข่าวกันนะคะว่ามีข่าวสารอะไรอัปเดตกันบ้างนะคะ ไปดูบรรยากาศตลาดหุ้นไทยกันก่อนค่ะสำหรับเช้านี้นะคะ ตลาดหุ้นไทยก็อยู่ในแดนบวกนะคะ เปิดมาที่ 1,571.71 จุดค่ะ บวกไป 8.13 จุดด้วยกันนะคะ หรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เช้านี้นะคะบวกขึ้นมา 0.52% ค่ะสำหรับหุ้นนะคะที่มีอันดับการซื้อขายมากที่สุดเช้านี้ค่ะ ก็เป็นหุ้น IVL นะคะที่ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 36 บาทค่ะ ติดลบไป 25 สตางค์นะคะ ส่วนอันดับที่ 2 เป็นหุ้น True ค่ะ ราคาตอนนี้อยู่ที่ 7 บาท 50 สตางค์ค่ะ บวกขึ้นมา 10 สตางค์ อันดับที่ 3 นะคะ เป็นหุ้นปตท.ค่ะ ราคาตอนนี้อยู่ที่ 387 บาทนะคะ บวกขึ้นมา 7 บาท อันดับที่ 4 ค่ะ เป็นหุ้น Advance นะคะ ราคาตอนนี้อยู่ที่ 151 บาท 50 สตางค์ บวกขึ้นมา 2 บาท แล้วก็อันดับที่ 5 ก็คือหุ้นของ KTB ค่ะ ราคาตอนนี้อยู่ที่ 18 บาท 10 สตางค์นะคะ บวกขึ้นมา 10 สตางค์ค่ะ ก็เรียกได้ว่าสอดคล้องกับทางด้านบล.ต่างๆนะคะที่เขาได้มีการประสานเสียงกันมองนะคะว่าตลาดหุ้นไทยในปี 2560 ค่ะ จะมีการเป็นไปในทิศทางบวกนะคะ ก็ไปดูในส่วนของทางด้านบล.แรกกันนะคะ กับทางด้านบล.โกเบกค่ะ เขาก็มองกรอบเซตปีนี้นะคะอยู่ที่ 1,320 จุดถึง 1,750 จุดค่ะ ทางด้านคุณวิลาสินีบุญมาสูงส่งนะคะ ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์แล้วก็ทางด้านคุณชัยยศจิวางกูลค่ะ ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จากบล.โกเบกค่ะ เขาได้มองกลยุทธ์การลงทุนในปี 2560 นะคะ ได้ให้กรอบดัชนีในปีนี้ไว้ที่ระดับ 1,320 จุดถึง 1,750 จุดค่ะ ก็มีการอ้างอิงกับการคาดการณ์ตัวเลข GDP นะคะ ที่จะเติบโตที่ระดับ 3-4% ค่ะ ก็ยังคงคาดการณ์สถานการณ์เศรษฐกิจโลกนะคะ จะทรงตัวอยู่ที่ 3% แต่ว่าการคาดการณ์เศรษฐกิจสหรัฐนะคะ ก็จะโตดีกว่าปี 2559 ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังคงมองปัจจัยหนุนจากโครงการขนาดใหญ่ค่ะ เดินหน้าต่อทาง Action Plan นะคะ ด้านคมนาคมขนส่ง 36 โครงการค่ะ อยู่ในวงเงิน 8.9 แสนล้านบาทนะคะ ก็คาดว่าจะเห็นการเริ่มประมูลแล้วก็เซ็นสัญญาได้ในช่วงครึ่งปีแรกปี 2560 ค่ะ แล้วก็จะสามารถลงมือก่อสร้างได้นะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังปี 2560 ค่ะ ก็ยังคงแนะนำหุ้นนะคะที่มีปัจจัยพื้นฐานที่ดีแล้วก็มีศักยภาพในการเติบโตตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในประเทศค่ะ แล้วก็การเดินหน้าโครงการลงทุนด้านคมนาคม แล้วก็สาธารณูปโภคพื้นฐานด้วยนะคะ ก็อาทิอย่างเช่นกลุ่มรับเหมาค่ะ ก็ได้แนะนำหุ้น CK นะคะ Syntec TRC ค่ะ โดยมองว่า 3 ตัวนี้นะคะได้ประโยชน์จากการเปิดประมูลงานภาครัฐ แล้วก็ผลการดำเนินงานที่มีศักยภาพในการเติบโตค่ะ รองลงมานะคะนั่นก็คือกลุ่มส่งออกค่ะ อย่างเช่น กลุ่มอาหารแล้วก็กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ก็ได้อานิสงส์จากเงินบาทอ่อนค่าค่ะ ก็แนะนำไว้ 2 ตัวด้วยกันนะคะ ก็คือหุ้นของ CPF แล้วก็ KCE ค่ะ ส่วนในกลุ่มธนาคารนะคะ ก็ได้แนะนำหุ้น Tisco เนื่องจากว่าภาพรวมสินเชื่อเช่าซื้อเนี่ยมีแนวโน้มปรับตัวดีขึ้นเป็นลำดับนั่นเองนะคะ ไปดูในส่วนอีก1โบรกเกอร์กันบ้างค่ะ จากทางด้านบล.เอเชียพลัสนะคะ เขาก็มองกำไรตลาดหุ้นไทยปี 2560 ค่ะ อยู่ที่ 9.52 แสนล้านบาทนะคะ หรือคิดเป็น EPS ที่ 99.78 บาทต่อหุ้นค่ะ เรียกได้ว่าเติบโตอยู่ที่ 7.85% ด้วยกันนะคะ ก็ทางด้านบล.เอเชียพลัสเขาก็มองกลยุทธ์การลงทุนนะคะ ว่าการเลือกหุ้นรายตัวเนี่ยยังคงจำเป็นอยู่ค่ะ แล้วก็มองว่าปีนี้เป็นสัญญาณที่ดีขึ้นนะคะ ตามทิศทางดอกเบี้ยโลกค่ะ ก็มองหุ้นพลังงานในปี 2560 นะคะ จะเติบโตอยู่ที่ 9% ค่ะ ก็สำหรับหุ้น ICT ก็มองว่าปี 2560 ก็คาดว่าจะยังคงหดตัวอยู่นะคะ ก็แนะนำหุ้นขนาดกลางค่ะ อย่างเช่นหุ้นค้าปลีกนะคะ ก็มองกำไรเติบโตอยู่ที่ 22% โดยที่มองตัว Big C ค่ะ ซึ่งมีแนวโน้มเติบโตที่ดีมากนะคะ จากการปรับกลยุทธ์เพิ่มกำไรหลังจากที่ได้มีพันธมิตรใหม่เข้ามาค่ะ อย่างเช่น BJC ที่ได้มาเข้าซื้อกิจการ ทำให้หุ้น BJC นะคะ ยังคงมีโอกาสที่จะ outperform ตลาดได้อีกปีหนึ่งค่ะ ก็ไปดูในส่วนของทางด้านบล.เอเชียเวลกันบ้างนะคะ เขามองเซตปีนี้ค่ะไว้ที่ระดับ 1,650 จุดถึง 1,700 จุดนะคะ ก็ ปัจจัยภายในประเทศค่ะ เขามองว่าเป็นปัจจัยบวกนะคะ แต่ก็ยังคงจะระมัดระวังนะคะ โดยเฉพาะธนาคารแห่งประเทศไทย แล้วก็สภาพัฒน์เนี่ย ต่างมองเศรษฐกิจปีหน้าเติบโตต่อเนื่องด้วยปัจจัยในประเทศค่ะ ก็นำโดยการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่นะคะ ภายใต้เสถียรภาพการทางเศรษฐกิจ ก็มองว่า ดัชนีนะคะ อยู่ที่ 1,650 ถึง 1,700 จุดนะคะ ไปดูในส่วนของทางด้านบล.จ.วันกันบ้างนะคะ ก็มองว่าต้องติดตามแรงขาย LTF RMF นะคะ ที่จะครบกำหนดการถือครอง 5 ปีค่ะ ก็มูลค่าอยู่ที่ประมาณ 45,000 ล้านบาทนะคะ ก็มองว่าเป็นปกติของธรรมชาติการลงทุนในช่วงต้นปีนะคะ ก็ยังคงให้แนะนำระมัดระวังค่ะ การลงทุนในหลังจากที่ดัชนีเนี่ยได้มีการปรับตัวขึ้นมาใกล้แตะระดับ 1,550 จุดนะคะ ซึ่งก็จะทำให้นักลงทุนบางส่วนขายทำกำไรแล้วก็อาจจะมีความเสี่ยงของการไถ่ถอนกองทุนเปิด LTF ที่จะครบกำหนดด้วยนะคะ นี่ก็เป็นมุมมองจากทางด้านบล.ต่างๆ ที่มองทิศทางตลาดหุ้นไทยในปี 2560 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูข่าวสารต่างๆในหุ้นรายตัวกันบ้างนะคะ เช้านี้ค่ะก็มีข่าวของทางด้านหุ้น EA นะคะ ก็จากทางด้านตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะ เขาก็ได้มีการประกาศออกมานะคะว่าได้มีการย้ายหลักทรัพย์ บริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนนะคะ หรือว่าหุ้น EA จากตลาดหลักทรัพย์ MAI ค่ะ เข้าไปซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์เซ็ตนะคะ ในหมวดพลังงานแล้วก็สาธารณูปโภค ก็จะเริ่มในวันที่ 6 มกราคมนี้ค่ะ ก็รายละเอียดนะคะก็จะอยู่ที่บริษัทพลังงานบริสุทธิ์ค่ะ เขาเป็นบริษัทหลักทรัพย์จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ MAI ค่ะ ก็ตั้งแต่วันที่ 30 มกราคม ปี 2556 ที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ทางด้าน EA เนี่ยเขาก็ได้ยื่นคำขอให้ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยพิจารณาอนุมัติให้หลักทรัพย์ของ EA เข้าไปซื้อขายนะคะในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ ก็ ทางตลาดหลักทรัพย์เขาก็ได้มีการพิจารณาแล้วนะคะว่า EA เนี่ยมีคุณสมบัติครบถ้วนตามคำขอตามข้อกำหนดของตลาดหลักทรัพย์ค่ะ ก็กำหนดให้หลักทรัพย์ของ EA เนี่ยให้มูลค่าหุ้นไว้ที่ 0.10 บาทนะคะ รวมอยู่ที่ 373 ล้านบาทค่ะ ก็ซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือว่าเซ็ตก็จะเริ่มไปตั้งแต่วันที่ 6 มกราคม 2560 เป็นต้นไป ก็ถือว่าเริ่มในวันพรุ่งนี้นะคะ คงจะต้องติดตามราคาหุ้น EA กันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ เราไปดูในส่วนของข่าวหุ้นของ หุ้น AJD กันบ้างนะคะ ทางด้าน AJD เนี่ยเขาก็ได้มีการถูกดึงเข้าไปคำนวณดัชนี SS นะคะ ก็ทางด้านคุณอมรมีมโนค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารนะคะ บริษัท CloudTech Advance จำกัดนะคะ หรือว่า AJD เนี่ยเขาก็ออกมาพูดถึงในกรณีที่ทางด้านตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ เขาได้มีการประกาศรายชื่อหลักทรัพย์ที่จะใช้คำนวณดัชนี SS นะคะ ในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2560 ออกมาค่ะ ซึ่งก็มีจำนวนหลักทรัพย์ทั้งหมด 102 หลักทรัพย์ด้วยกันนะคะ โดยทางด้าน AJD เนี่ยเป็นหนึ่งในหลักทรัพย์ที่ถูกนำเข้าคำนวณในรอบนี้นะคะ ก็สะท้อนให้เห็นว่า AJD เป็นหุ้นที่มีสภาพคล่องในการซื้อขายอย่างสม่ำเสมอ นักลงทุนจึงให้ความเชื่อมั่นในการเข้ามาลงทุนในหุ้นของบริษัทนั่นเองค่ะ ก็ทางด้านผู้บริหารนะคะเขาก็มองว่าการที่หุ้น AJD เนี่ยถูกนำเข้ามาคำนวณในดัชนี S-Set Index นะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ก็จะส่งผลบวกต่อบริษัทค่ะ ทำให้นักลงทุนแล้วก็สถาบันทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะ อาจจะเพิ่มน้ำหนักการลงทุนในหุ้นนะคะ ถือว่าเป็น feedback ที่ดีสำหรับการลงทุนค่ะ ก็นอกจากนี้นะคะในส่วนของ การคัดเลือกที่ใช้คำนวณดัชนี SSET นะคะเขาก็จะมีการพิจารณาค่ะจากขนาดของหุ้นนะคะโดยคัดเลือกเฉพาะหุ้นที่มีมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดค่ะในช่วงที่กำหนดก็คืออยู่ในลำดับเปอร์เซ็นไทล์นะคะที่ 90 ถึง 98% เมื่อเรียงลำดับหุ้นทั้งตลาดตามมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดนะคะสะสมมาจากไปน้อย ซึ่งเป็นเกณฑ์ที่เทียบเคียงได้กับแนวทางของต่างประเทศนั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะหลักเกณฑ์ที่2เขาก็จะดูในส่วนของว่าต้องมีสัดส่วนผู้ถือหุ้นรายย่อยนะคะอย่างน้อย 20% แล้วก็3ก็อีกหนึ่งหลักเกณฑ์สุดท้ายนั่นก็คือมองว่าเป็นหุ้นที่มีการซื้อขายอย่างต่อเนื่องนะคะโดยจำนวนหุ้นที่ซื้อขายในแต่ละเดือนจะต้องมีสัดส่วนนะคะอย่างน้อย 0.5% ของจำนวนหุ้นจดทะเบียนของบริษัทค่ะซึ่งก็เป็นระยะเวลาอย่างต่ำ9เดือนจาก12เดือนในช่วงที่มีการพิจารณานะคะโดยตลาดหลักทรัพย์เขาจะมีการทบทวนรายชื่อนะคะทุกๆ6เดือนด้วยกันค่ะก็นี่ก็คือข่าวคราวของทางด้านหุ้น AJD นะคะทีนี้เราไปดูในส่วนของทางด้านหุ้นเกาะทางด้านหุ้นซิปโก้กันบ้างนะคะก็ได้มีการประกาศออกมาค่ะว่าได้มีการคว้างานใหม่2โครงการด้วยกันนะคะซึ่งก็มีมูลค่างานนะคะอยู่ที่126ล้านบาทค่ะก็ทางด้านบริษัทซิปโก้จำกัดมหาชนนะคะเขาบอกว่าได้ รับงาน 2 โครงการใหม่ค่ะที่จะรับได้นะคะในเดือนมกราคมปี 2560 ค่ะมูลค่าโครงการนะคะไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มอยู่ที่ 126 ล้านบาทนะคะโดยแบ่งเป็นโครงการสำนักงานศรีสวัสดิ์ถนนแจ้งวัฒนะนะคะกรุงเทพค่ะเป็นงานเสาเข็มเจาะแบบกลมนะคะโดยรวมค่าวัสดุคอนกรีตและเหล็กเส้นนะคะโดยผู้ว่าจ้างก็ได้แก่บริษัท ID 2007 จำกัดค่ะก็จะเริ่มงานได้ในต้นเดือนมกราคมปี 2560 นะคะอีกโครงการค่ะนั่นก็คือโครงการของ Polytan Aqua นะคะถนนสนามบินน้ำนนทบุรีค่ะลักษณะงานนะคะก็เป็นงานเสาเข็มแบบเจาะค่ะกลมค่ะโดยรวมค่าวัสดุคอนกรีตแล้วก็เหล็กเส้นนะคะมีผู้ว่าจ้างทั้งบริษัทบางกอกริว่าดีเวล็อปเมนต์จำกัดนะคะก็จะสามารถเริ่มงานได้ในต้นเดือนกุมภาพันธ์ปี 2560 ค่ะนี่ก็เป็นข่าวสารต่างๆนะคะที่นุ้ยนำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้นะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าพี่ม่อนจะพาไปพูดคุยกับทางด้านคุณประกิตค่ะหรือว่าพี่ปิงของเรานั่นเองนะคะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ